อ่านสะกดคำสระอิมีดอสะกด กออิดอกิด ขออิดอขิด คออิดอคิด งออิดองิด จออิดอจิต ฉออิดอฉิด ชออิดอชิด ตออิดอซิด ดออิดอดิด ตออิดอติด หออิดอถิด ทออิดอทิด นออิดอนิด พออิดอบิด ปออิดอปิด หออิดอผิด หออิดอฟิด พออิดอพิด ฟออิดอฟิต มออิดอมิด ยออิดอยิด รออิดอริด ลออิดอลิด วออิดอวิด หออิดอสิด หออิดอหิด ฮออิดออิด